เอาละฮะทุกคน ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมใหม่กันนะคะ โอเค ว่าจะเป็นยังไงก็คือกิจกรรมคาตานะไฟ เรามีงบแค่ประมาณ 300 เพชร 300 เพชรนั่นแหละตีเป็น 300 เพชรนะ เราก็มีงบแค่นี้จริงๆนะ <laughs> คือไม่ต้องอ่านหรอกเรารู้แล้ว ไปดูเขารีวิวมาเยอะแล้วนะทุกคน มันก็จะมีคาตานะไฟนะ เราจะไม่พูดมากแล้วกันนะ ก็จะเริ่มที่ 30 แล้วกันนะ 30 เพชรนะ กดยืนยันไปเลยนะ ปั๊บ จะได้อะไรอ่ะ โอ้ ได้สกินปืนกาไก่กา อะไรเล่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาผ่านเพชรกันเลยนะ เราจะลอง 10 ครั้งดีไหมทุกคนอะ ลองไหมทุกคน <laughs> รู้สึกเสียดายเพชรอะ มันถือว่าเป็นการผ่านเพชรเล่นๆนะ มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้สูงมากเลยนะ มันจะได้ โอเค เดี๋ยวเราลอง 270 เพชรเลยนะคะทุกคน ก็ กดไปเลยนะ ถ้าไม่ได้ก็คือ เปลืองเพชรเลยนะ โอเค one two three กดดีไหมอะ ทำไมลีลาจังเลยวะ ไม่เข้าใจกับตัวเองว่าลีลาทำไม ฮะ เดี๋ยวเรา ก็ กดไปเลยนะ ถ้าไม่ได้ก็ เสียดาย เรากดไปเลย ไม่กล้ากดเลยนะเนี่ย โอเค มั่นใจ กดปาก ได้อะไรอ่ะ เอื้อ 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 เพชร เพชร ไม่ <laughs> โอเค เราก็ต้องออกเกมเข้าใหม่นะ เดี๋ยวเราออกเกมเข้าใหม่ ก็ ไปกันเลย โอเค พอเข้าออกเกมเข้าใหม่ก็ จะมีจดหมายส่งเข้ามานะ เราได้อะไรเนี่ย โอ้ ของเกลือทั้งนั้น ก็จะมีส่ง2รอบ เดี๋ยวเรากด รับทั้งหมดไปเลยนะ ปั๊บ โอเค ก็กดลบจดหมายด้วย เผื่อเราสุ่มอะไรจะได้แบบ แบบไม่ซ้ำกันมันจะได้แบบดีต่อเราด้วยนะ ไม่พูดอะไรละ <laughs> ก็270เพชรได้หน้ากากอันนี้มาอันเดียว คุ้มปะ ไม่รู้อะ แต่สิ่งที่อยากได้ก็คือคาตานะไม่ใช่หน้ากากเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่ม AW กดสุ่มไป ได้ SKS สุ่ม AW เสือก็ได้ SKS โอเค ก็มารีวิวเท่านี้แหละ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะ ก็บ๊ายบาย จ้า